ไม่ต้องผมกำลังลงตีนะรอบก่อน
เห็นตัวเรา
มีระเบิดไหมใครในตัวมีระเบิดไหม
ไม่มีเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมมีลูกหนึ่งพี่
ระเบิดเคี้ยงเข้าห้องแม่งเลย
มา
หนึ่งหนึ่ง drop แล้วครับ drop แล้ว
คุณอาล็อกไว้นะ
มีแฟดด้วย
อย่าเข้าศพอย่าเข้าศพผม ผมตาย
อุ้ยเฮียระเบิด
ไอ้เหี้ยตายหมดเลย
ระเบิดอัดหน้า
อ๋อ จริงเหรอ
จริงจริงจริง
เออ
ซ้ำดิจะไม่ซ้
ไม่ระเบิดน่าจะไหลไปโดนพวกมันตายหมดเลย
พวกเราก็หมดเหมือนกัน
พวกเรา พวกมันอ่ะ
ไม่ใช่พวกมันอะหมายถึงพวกเราอะ